iPad ใหม่หายไปไหน เมื่อปีนี้จะเป็นปีแรกที่ Apple จะไม่มีการเปิดตัว iPad รุ่นใหม่เลยแม้แต่รุ่นเดียวนะผม โอ้โห ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย Apple ก็ออก iPad รุ่นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นพวก iPad mini ใหม่ iPad รุ่นเริ่มต้นใหม่ Air ใหม่ หรือว่า iPad Pro ใหม่นะครับผม แต่ปีนี้ 2023 นะผม เป็นปีแรกเลยนะที่ Apple ไม่เปิดตัว iPad ใหม่สักรุ่นเลยนะครับผม ซึ่งมาร์คเกอร์แมนนะผมนักข่าวจากบูมเบิร์กเขาได้ให้ข้อมูลว่า iPad รุ่นใหม่ทุกรุ่นเนี่ยที่เรากล่าวถึงเนี่ยไม่ว่าจะเป็น iPad mini 7 นะ iPad Generation ที่ 11 iPad Pro รุ่นใหม่หรือว่า iPad Air 6 นะครับผมจะเปิดตัวในเดือนมีนาคม 2024 นะผม โอ้โห จะว่าไปก็นานเหมือนกันนะครับผม หลายเดือนเลยทีเดียวนะผม แล้วก็หูฟัง AirPods เนี่ยในช่วงปลายปีนี้ก็จะไม่มีการเปิดตัวนะผมคิดว่าน่าจะมีการเปิดตัวอีกทีก็ปีหน้าเลยนะผม ซึ่งจะเป็น AirPods รุ่นเริ่มต้นนะผม อาจจะใช้ชื่อว่า AirPods รุ่นที่ 4 อะไรประมาณนี้นะ ส่วนหูฟัง AirPods Pro รุ่นใหม่นะผม เขาก็จะเปิดตัวนู่นเลยนะ ปี 2025 นะผม เพราะว่าเขาเพิ่งเปิดตัว AirPods Pro 2 รุ่น Type C ไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองย้อนดูข้อมูลนะผมว่า iPad แต่ละรุ่นเนี่ยเขาเปิดตัวครั้งล่าสุดแต่ละรุ่นนะเมื่อไหร่กันบ้างนะผมเริ่มจาก iPad mini 6 นะครับผม mini 6 เปิดตัวไปเมื่อกันยายน 2021 iPad Air 5 เปิดตัวไปเมื่อเดือนมีนาคมปี 2022 iPad Pro M2 แล้วก็ iPad รุ่นที่ 10 นะครับผม เปิดตัวไปเมื่อตุลาคม 2022 นะ และสำหรับใครที่กำลังรอตัดสินใจซื้อนะผมก็ไม่ต้องรอนะ ปีนี้สามารถซื้อใช้ก่อนได้เลยนะ หรือว่าใครที่สามารถรอได้นะผมไปจนถึงประมาณมีนา 2024 หรือว่าเมษายนนะครับผมก็รอได้นะครับผมและถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ